สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ลูกค้าทุกคนกับทางช่องของเรานะครับ ชื่อช่องยอดชายดีพลงามซึ่งเป็นช่องชื่อของผมเองนะชื่อช่องกับชื่อผมชื่อเดียวกันนะครับ ลูกค้าช่องนี้จะขายเฉพาะกางเกงยีนมือสองนะเป็นกางเกงยีนรีวายมือสองแล้วก็จะขายเฉพาะรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับ ลูกค้า มาดูกางเกงยีนรีวายมือสองตัวนี้นะกางเกงยีนรีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองตัวนี้นะครับเป็นสีบลูยีนเข้มๆอีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเรานะครับ ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบสอง นะฮะขนาดวัดจริง เอว สามสิบหก ยาวทั้งตัว สามสิบเก้าจุดห้า ปลายขา แปดจุดห้า นิ้ว กางเกงตัวนี้ป้ายแคร์โดนตัดนะครับ ป้ายแคร์โดนตัดแต่ถ้าเราต้องการหาที่มาของกางเกงก็สามารถ search จากเลขหลังกระดุมได้นะครับ เรา search จากเลขหลังกระดุมได้นะครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะครับ ติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ยินดีให้บริการครับ กางเกงตัวนี้ป้ายแคร์โดนตัดนะครับ ก็ ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นสีบลูยีนเข้มๆอีกหนึ่งตัวสวยๆนะฮะงานปลายขานะครับ จะเป็นงานปลายขาผ้าฟอกเดิมนะครับ ลูกค้า ตะเข็บเป็นตะเข็บริม ตะเข็บสีเข้มๆนะฮะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะฮะได้ได้สีน้ำเงินเข้มนะฮะเป็นตะเข็บ ริมโพงนะฮะลูกค้าเนี่ยนะป้ายประเก็นอยู่ครบป้ายเรดแท็บอยู่ครบนะครับกางเกงตัวนี้นะครับ ก็เช่นเดิมครับ ถ้าเราสังเกตกางเกงยีนรีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่งเนี่ยนะครับลูกค้าเราสังเกตความเป็นเอกลักษณ์ของรีวาย อีกอีกจุดหนึ่งที่น่าสังเกตนะครับก็คือว่ากางเกงเนี่ยกระเป๋าหลังเนี่ยที่เขาใช้ด้ายเย็บเนี่ยนะฮะโดยรอบโดยรอบขอบแนวตั้งและแนวนอนริมล่างของขอบกระเป๋าหลัง แล้วก็ ถ้าเทียบกับปีกนกหรือปีกค้างคาวตรงนี้นะฮะด้ายจะเป็นคนละสีนะฮะจะเป็นด้ายคนละสีกันเลยนะฮะเราจะสังเกตเห็นว่ากางเกงด้ายที่ใช้เย็บตามขอบกระเป๋าเนี่ยนะฮะจะเป็นด้ายที่สีเข้มกว่าที่เย็บรูปปีกค้างคาวหรือปีกนกตรงนี้นะฮะ ก็นี่ครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของรีวายแล้วก็เขาจะเป็นทรงขากระบอกตรงนะฮะรีวายรุ่น ห้าศูนย์เนี่ยเขาจะเป็นทรงขากระบอกตรง เดิมทีจะเป็นกางเกงในกลุ่มชนชั้นแรงงานนะฮะก็ที่แสวงหาสายแร่ทองกันนะครับ ที่สหรัฐอเมริกานะฮะแล้วก็พักหลังมาก็ได้กลายเป็นกางเกงยีนแฟชั่นมาจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองนะฮะก็จะเป็นทรงขากระบอกตรงใส่ทำงานใส่แล้วไม่อับเหงื่อใส่โล่แล้วโล่งสบายนั่นเองนะฮะนี่คือความเป็นเอกลักษณ์ของทางรีวายนะฮะผมให้ดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ กางเกงตัวนี้นะครับราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับป้ายแคร์โดนตัด ขนาดวัดจริงเอวสามสิบหกยาวทั้งตัวสาม ขนาดวัดจริงเอวสามสิบหกยาวทั้งตัว สามสิบเก้าจุดห้า ปลายขา แปดจุดห้า นิ้วนะครับกางเกงตัวนี้นะฮะ ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบสอง นะครับลูกค้ากางเกงยีนรีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยจะเป็นงานกระดุมนะฮะจะไม่มีงานซิปนะครับ เขาจะเป็นงานกระดุมหมดนะยุคหลังมานอกเสียจากว่าเมื่อยุคเก่าๆนะฮะเขาก็จะมีนะฮะจะเป็นงานซิปก็มีนะฮะรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยงานซิปนะฮะแต่ทุกวันนี้คงไม่มีแล้วนะมีก็คงหายากเต็มที่นะฮะ ถ้าช็อปไหนมีหรือว่าร้านไหนมีนะฮะถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ลองติดต่อสอบถามราคาดูได้นะฮะถ้าเป็นกางเกงยีนรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง แบบนี้แล้วก็ถ้าเป็นงานซิปนะครับ ตัวงานวินเทจเก่าๆนะฮะราคาก็ค่อนข้างจะสูงเลยนะฮะ สูงเกินเอื้อมก็มีนะสูงสุดเอื้อมก็ว่าได้นะฮะก็จะประมาณนั้นนะครับกางเกงตัวนี้นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ติดต่อเข้ามาแล้วก็ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมดูภาพนิ่งเพิ่มเติมให้มั่นใจเสียก่อนนะครับอยากจะดูจุดนี้จุดนี้จุดนี้นะฮะหรือว่าอยากจะดูด้านในนะก็สามารถบอกแอดมินเราได้นะทางร้านของเรามีแอดมินคอยให้บริการลูกค้าอยู่นะครับสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ยินดีให้บริการครับขอบคุณครับ